Ant-Man and the Wasp Quantumania ตะลุยมิติควอนตัม Cinematic Universe เรื่องราวไม่กี่ปี หลังจากเหตุการณ์ Avengers Endgame เหมือนว่าจะดูโลกสวยเกินไป ชะตาเลยแวบเข้ามาเล่นตลก เมื่ออุปกรณ์สื่อสารที่แคสซี่ประดิษฐ์เกิดขัดข้อง ดูดครอบครัวมนุษย์มดลงสู่มิติควอนตัม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัย เพื่อหาทางกลับสู่โลกเบื้องบน และพบว่าทางออกเดียว ก็คือการทำภารกิจปล้นเหนือเมฆให้กับมหาวายร้ายจอมอำมหิต ผู้ทรงพลังที่สุดใน เอ็ม ซี ยู
Who can give you the one thing you want. What's that? Time.
Quantumania เป็นหนัง Ant-Man ที่ใหญ่กว่าหนัง Ant-Man ครั้งแรกที่จับมนุษย์มดตัวจิ๋วมาวัดเชิงมวยกับภัยร้ายระดับจักรวาล แข้ง The Conqueror รับบทโดยโจนาธานเมเจอร์ส ดูน่าเกรงขามและมีมิติในทุกๆซีน การแสดงของเขารู้สึกหนักแน่น ดูไกลๆก็รู้ว่าพี่แกเอาจริง สมมงมหาวายร้ายประจำเฟส เป็นอีกหนึ่งตัวร้ายที่น่าจดจำของจักรวาลมาเวล
I'm just a man, but I know how it ends.
ซึ่งในทีแรก เราก็สงสัยว่าฮีโร่ตัวรอง อดีตพนักงานบาสกินโรบินส์อย่างสกอตแลงนั้น จะไปต่อกรกับสุดยอดมหาวายร้าย ผู้สามารถลบล้างไทม์ไลน์ได้ยังไง แต่พอได้ดูแล้ว เราก็ต้องยอมรับเลยครับว่า ผู้สร้างมีวิธีหาทางออกได้สร้างสรรค์พอตัว เป็นยังไง ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์
I will burn out of time.
แต่ก่อนที่แลงจะปะทะกับแข่ง หนังก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงต้นเรื่อง พาผู้ชมไปสำรวจมิติควอนตัม เสมือนเดินเที่ยวอยู่ในดาวต่างๆของจักรวาล Star Wars ที่มีสังคมและการเมืองเป็นของตัวเอง เราเลยสนุกไปกับการดูตัวละครต่างๆ เล่นมุกเพี้ยนๆเก่าๆ ที่รังสรรค์ขึ้นโดยมือเขียนบท Rick and Morty อย่างเจฟ เลิฟเนส ซึ่งบางฉากก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังดู Rick and Morty จริงๆ แม่โรงนี้น่าจะเติมของก่อนเข้าโรง
Hello.
ในภาคนี้ ซี จี ไอ เนียนสวยคมกริบ ระดับเดียวกันกับ Avengers Endgame เลยทีเดียว คงเป็นเพราะได้งานสร้างบรรจงปราณีตแปลกตาของวิลฮาเท และมุมกล้องสวยๆของผู้กำกับภาพบิลโป๊ปจากแฟรนไชส์ The Matrix มาเสริมด้วย เลยทำให้การดูในโรงว้าวขึ้นไปอีกขั้น โดยเฉพาะระบบ IMAX ที่มีภาพมากกว่าโรงปกติ และ ทรี ดี ก็ทำออกมาดีงาม ไม่ขี้เหร่เหมือนกับเรื่องที่ผ่านมาของ เอ็ม ซี ยู
It's a secret universe beneath ours.
แม้ว่าภาคนี้จะมีประเด็นครอบครัวที่ set up มาดี ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์พ่อลูกสกอตกับแคสซี่ ที่อยากจะใช้เวลาร่วมกัน และเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หรือความลับของเจเน็ตที่ปกปิดกับครอบครัวเอง ก็ดูจะน่าสนใจไม่เบา
There's something I never told you.
แต่เหมือนว่าหนังจะเพลิดเพลินกับการสร้างมิติควอนตัมกับเล่นมุกบาทสองบาทใต้สะดือ จนลืมขยี้อารมณ์ไปหน่อย ปมเหล่านี้เลยรู้สึกเบาบาง และรวบตึงได้ไม่ซาบซึ้งเท่าไหร่
I'm sorry.
แต่ก็นั่นแหละ เราจะคาดหวังให้หนัง Ant-Man มีดราม่ารีดน้ำตาก็กระไรอยู่ เพราะตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แฟรนไชส์นี้ก็มีbranding เป็นหนังปล้นไซไฟ comedy ดำเนินเรื่องรวดเร็วไม่มีเบื่อมาโดยตลอด ซึ่งภาคนี้ก็มีมาให้อย่างครบถ้วน เพิ่มเติมมาคือฉากแอคชั่น set piece ต่างๆ ที่ใหญ่ยักษ์มหึมา และออกแบบมาได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ create มากกว่าทุกภาค โดยเฉพาะฉากพายุความเป็นไปได้ ที่ว้าวและฮาไปในคราวเดียวกัน นอกจากโจนาธานเมเจอร์สแล้ว นักแสดงทุกคนก็ยังคงมาตรฐาน ไม่ได้โดดเด่นจากเดิมมากสักเท่าไหร่ พอลรัดก็ยังคง enjoy กับบท Ant-Man เช่นเคย น่าเสียดายที่หนังไม่มีบทอารมณ์ให้พี่แกได้เล่นมากเท่าไหร่ ปิดไตรภาคแบบชิวๆกันไป ส่วนนุงนักแสดงของฝากนักกอล์ฟอย่างแคทเธอรีนนิวตัน ก็มีฉากให้ปล่อยของกระชากใจอยู่ตลอด
Momentum, right? Jump, tap.
I know how to do it, Dad.
Oh, do you?
และที่ต้องพูดถึงเลย ก็คือพี่หัวโตโมด็อก ขโมยซีนทุกครั้งที่ขึ้นจอโผล่ทีไรก็อดขำเป็นไม่ได้ แต่หนังก็จืดกว่าภาคเก่าๆไปเยอะเลย เพราะว่าขาดส่วนผสมสำคัญอย่างหลุยส์กับ the gang ไป คิดถึงพวกพี่เขาเหมือนกันนะ เอากลับมาหน่อยนะครับมาเวล
Because you'll find a new partner. But you know what? I'm Luis. And he says, you know what? I'm Scotty, and we're gonna be best friends.
Okay, hold on, hold on.
ภาพรวมของ Quantumania เป็นหนังที่ดูเหมือนจะใหญ่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ใครที่คาดหวังให้มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของแฟรนไชส์ก็คงจะต้องเซ็งกลับบ้านไป ท้ายที่สุดแล้ว Ant-Man ก็ยังคงเป็นหนังคั่นเวลาเหมือนเคย เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่การ set up ปูเรื่องราว สู่บางสิ่งที่เหนือกว่าเพียงเท่านั้น ดูเอาบันเทิงยังคงได้ครบรส แต่ถ้าถามถึงอารมณ์ความเข้มข้นของหนัง มันก็ยังสอบตกในการทำให้เราเชื่อ เรียกว่าปูมาซะใหญ่ แต่ยังใส่ไม่เต็ม เราแนะนำว่าก่อนเข้าโรงให้ถอดสมอง แล้วปล่อยจอยไปเลยก็แล้วกัน
Everything you call a life will end.
And you're not getting out.
Ant-Man and the Wasp Quantumania ตะลุยมิติควอนตัม และห้ามพลาดกับ สอง ฉากหลังเครดิต ที่เราบอกเลยว่า แฟน comics เป็นต้องกรี๊ดอยากรู้ว่าคืออะไร ต้องไปดูเอง ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดยังไงกับ Quantumania ถ้าคุณรัก Marvel ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงจักรวาล Marvel กว่าใคร